สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วในเกม Feeding Frenzy น่าจะ EP ที่ 3 นะครับ เราเล่นถึง อะไรเดียวเขาเรียกว่าปลาตัวที่ 3 แล้วนะครับ ปลาตัวนี้เป็นปลาน้ำลึกที่มันมีหนวด แสงๆอะอะไรผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ มาเล่นต่อเลยแล้วกัน ยินดีด้วย ปลาคุณได้อัปเกรดแล้ว โอ้มันมี new power up ให้ครับ เมื่อเก็บ fully bubble ฟอง fully น่าจะแปลว่า ผมจำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวก็ไปหาแล้วกันครับ มันจะทำให้เรากิน ปลาทุกตัวทั่วแมป ที่ต่ำกว่าตัวเราเองนะครับ ก็คืออย่างเช่นว่าถ้าปลาเรายังตัวเล็กอยู่เรากินได้ตัวเล็กนะครับ น่าจะประมาณนี้เนาะ ยัมมี่โอ้ยแมปเปลี่ยนนะ แมปบอกว่าสวยมากอะ เฮ้ย แต่ปลามันก็ดู เหมือนแบบฉากที่แล้วเนี่ยจะดูเนี่ยครับ มันจะเก็บกินทั่วแบบอย่างนี้นะครับ เวลาเก็บ มากินชาน มันเหมือนแค่เปลี่ยนสีจริงๆเนาะ อ้าว กินได้แล้วงำ ไข่มุกจ๋า เรามีปลาอีหยังวะ มันเหมือนปลาลายอะไรสักอย่าง ปลาอีไลอยู่เหรอ อย่าไปยุ่งกับเอ้ยกินไม่ได้ เอ้า ไม่น่าเลยเขียนเฮ้ย เฮ้ย เอ้า หลบไม่ทันครับ มันติดไอ้นี่อยู่อะ ติดมึนอยู่ เสียดายจริงๆ โอ้ยเกือบ ไอ้ตัวใหญ่โดนไข่มุกกิน เฮ้ย โอ้โห เต็มเต็ม เอ้า เดี๋ยว อะไรอ่ะ อ้าว เสร็จ ตัวใหญ่เสร็จ กินได้ทุกตัวแล้วคราวนี้มัน เอา โดนกินเยอะ อย่างนี้ต้องกินคืน เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห สุดยอด ไอ้งำผ่านสักทีตายทั้ง3รอบเนี่ย งงมาก New Skin Seller Under Curve เอ้ย ไม่ใช่ Underwater Curve ทำใต้น้ำนะครับ โอ้โหโคตรอันตราย มันอยู่แถวนี้ดิวะ โอ้โห ไม่ทัน เอา มันกี่วิวะต้องนับ 3 วิเองอ่ะ น้อยไป ไม่ได้ เกือบ ระเบิดแฟลชใช้กับไข่มุกดำ เอ้ย ใช้กับฟองอากาศไม่ได้ <laughs> ไม่ต้องมาอยู่แถวกูด้วย
Feeding frenzy.
งั้น มันตามผมมานะครับ What ใครเล่นเกมนี้หัวไม่ร้อนนี่ก็แปลกแล้วนะครับ แบบอะไร วะ มันนานนะ เดี๋ยว game over เฉย งง เล่นใหม่ก็ได้
Feeding frenzy. Double frenzy.
ผมว่าเก็บไอ้ปลาทองอะผมว่าดีสุดละมันดีสุดจริง
Double frenzy.
อะไรเนี่ยได้ทักษะพิเศษอะไรวะ อย่ามาใกล้ โอ้โหแย่งไข่มุกเอ้ย
Feeding frenzy. Feeding frenzy.
ดีไม่เข้า ตอนนี้น่าจะตาย
Double frenzy. Double frenzy. Double frenzy.
เกมมันเริ่มยากนะยากมากเลยอะไอ้นี่ก็ตามแต่เราจะตามทำไมก็ไม่รู้
Feeding frenzy.
ทุกเกมคนพัฒนาเกมก็โหดเกิน คือแบบ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาอธิบาย แต่พอเราได้ร่างสามร่างสองปุ๊บ เริ่มโตหน่อยก็เอาละส่งปลายตัวใหญ่ๆมาโอ้โหมันจะบ่นท่านะเอ้ยอยู่ข้างหลัง ผมเสียวเสียวเสียวใจ โอ้ย <laughs> จะลอยบนตรงไข่มุกขึ้นใต้ อนาถ
Feeding frenzy.
เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ
Feeding frenzy.
มาตอนไหนวะ
Feeding frenzy. Feeding frenzy. Feeding frenzy.
เอิม <laughs> วันนี้วันอะไร เดี๋ยวผมปรับเมาส์แป๊บนะครับ อ่ะ ใช้เมาส์ช้าแล้วมันแบบ รอบนี้เมาส์ไวหน่อย อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน
Feeding frenzy.
น่ะ มันเล็ง แต่น้องอ่ะ
Feeding frenzy.
เอาคืน เอาคืน
Feeding frenzy.
ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน นี่ใช่ไหม กินให้ยับ แค้น แค้น อยู่ไหน อยู่ไหน
Feeding frenzy.
กว่าจะผ่านได้อย่างยากเย็น กินอะไรของตัววะ ให้กินไข่มุกให้ครบ6อัน บางทีก็ง่ายไป ง่ายแบบงงๆ โอเค ด่าน 21 แล้ว Deep Water Dream ความฝันในน้ำลึก
Feeding frenzy.
เฮ้ย แมปอย่างกว้างอ่ะ เชี่ยโลมา
Feeding frenzy.
ขอไปพูดไม่สักคำครับ มันอุทานจริง โอ้แม่งมีทั้งโลมามีทั้งหลาม โอ้โห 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 เหมือนเราเป็นปลาตัวเล็กใน บึงที่กว้างใหญ่ ซึ่งจะตายตอนไหนก็ได้นะครับ ถ้าไม่ระวัง เฮ้ย เกือบไปแล้ว มันกินหางโลมาได้ไหมนะ โอ้โห อันนี้คุ้มมากอะ กินได้ด้วยว่ะ กินหางได้ กินหางได้ ยิ่งกินหางยิ่งตัวเล็ก งงไหมครับ งง ผมก็งง เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเพิ่งโต เฮ้ย โอ้โห
Feeding frenzy.
สิ่งที่ต้องระวังคือไอ้หลามนะครับ ไอ้หลามมันกินไม่ได้ ต้องระวังไอ้หลามเลย เฮ้ย อยู่ไกลแล้วนะ มันโดนได้ไงอ่ะ
Feeding frenzy. Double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  frenzy.
เน่ผ่านแล้ว เก็บดาวได้หมด16อัน ซี กัวคอสติ้ง ด่านซีกัวคอสติ้งครับโอ้โหมาอยู่ในที่แคบๆที่เมื่อกี้ก็ดี อู้เดี๋ยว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 เพิ่งเปิดเกม เพิ่งเริ่มด่านก็โดนเลยนะครับ อะไรกัน หงามันก็ได้แค่เนี้ยเธอ คือแม่งก็มีให้กินน้อยมาก เอ้ย เงียบ
Feeding frenzy.
เงียบ
Feeding frenzy.
เฮ้ย โอ้โหมันเยอะไปอ่ะ
Feeding frenzy.
แล้วเมื่อไหร่เราจะโตอ่ะ คือ อ๋อด่านก็ไม่ได้โหดร้ายครับคือไอ้พวกเนี้ยมันปลาไม่หันหลังกลับ คือไปแล้วมันไปเลยมันก็โอเคอะ แต่เราต้องระวังคือเรา ถ้าไปอยู่ระหว่างเนี่ยไอ้มันทางที่มันมาเราจะโดนมันกินได้ เพราะฉะนั้นต้องไปไกลๆ
Double frenzy.
แกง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 นี่ครับพอจับทางได้แล้วมันก็จะ เริ่มง่ายพอมันง่ายปุ๊บเราจะกินอะไรก็ได้อะ ความจริงผู้พัฒนาออกแบบเกมไม่ได้ยากหรอก แต่คนเล่นอะกากเอง แค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย เดี๋ยว โดนกินแบบงงๆ
Feeding frenzy.
เมื่อกี้ก็จะได้แล้วไม่ใช่หรือ ไปกินก็ได้ถ้ามันกินยาก เดี๋ยวโว้ย กินห่างเยอะก็ไม่ได้ เฮ้ยหลบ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 
Double frenzy.
เฮ้ย จะหมดแล้วอ่ะ อะไรอ่ะ หนีดีกว่า
Feeding frenzy.
ผ่านสักที มีดาวไป25 ได้ฟองสบู่อันใหม่ เป็นฟองสบู่โล่นะครับ เก็บแล้วจะได้โล่ ป้องกันการโดนกิน1ครั้ง ใช่ไหม ใช่ ใช่แหละ Melting Pot ด่านเนาะ โอ้โห เกือบ ใช่ ใช่จริงด้วย ป้องกันการโดนแดก หนึ่งครั้ง มีระเบิด เสียงแบบนี้ เอ้ย ไปเลยไป โอ้โห แย่งไข่มุก อ๋อ ไปอยู่ใกล้มันทำไม เอ้ย มึงจะวนมาทำป้าอะไรเฟ้อ วันนี้เกมโอเวอร์ 3 รอบ อ่ะ เดี๋ยว ใส่ตะกอเลยเหรอ อ่ะ เดอะ ฮีท แบร์ เขียนผิด เอ้ย ถูกแล้ว เดี๋ยวมันเด้งกลับมาเลยเหรอ มันให้ชีวิตกี่ชีวิตด้วยเนี่ย ลองเข้าไปดูเกมนี่ อ๋อ เล่นต่อได้ โอเค อย่างน้อยให้มันจบสักปาเนาะ ไอ้เราก็ตายบ่อยเกิน ที่ตายบ่อยไม่ใช่ด่านยากครับ คนเล่นกาก แค่นั้นเอง คุณเก็บ แบบขอให้มันอยู่นานๆไม่ได้เหรอ เอ้ย คิวมันมีประโยชน์
Feeding frenzy. Feeding
น่าจะเก็บคิวได้อันเดียวนะครับ ไม่สามารถเก็บซ้ำได้ รอบนี้ดีหน่อย ถ้าเก็บโล่ฟองสบู่ที่มันได้โล่ครับ มันจะไม่ได้ช่วยอะไรเพิ่ม มันก็จะเท่าเดิม ก็คือป้องกันการทำเก็บเป็นตะแตกก็คือ ทำซ้ำเรื่อยๆเรื่อยๆอะ ปลาสีทอง เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้โล่หายเหรอ หรือว่าโดนกิน2ครั้งวะ โอ้โห โอ้โห เก็บได้กด ไปอยู่ตรงปากมันทำไม
Feeding frenzy.
โอ้ย เพิ่งได้เอง
Double frenzy. Double frenzy. Double frenzy. Double frenzy.
ฮะ ผ่านด่านแล้ว ด่านสุดท้ายก่อนเปลี่ยนปลานะครับ เป็นด่าน bonus stage ไง ให้กินปลาตัวเล็ก แต่เหมือนบอกให้ระวังปลาตัวใหญ่
Feeding frenzy. Double frenzy.
โอ้โห โคตรคุ้ม เฮ้ย
Double frenzy. Double frenzy. Double frenzy.
เนี่ย ตัวสุดท้าย เอาล่ะครับ ก็ น่าจะพักแค่นี้ก่อนครับในวันนี้ หากคิดชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นกำลังใจในการ เล่นเกม ไม่ดีสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับ ขอให้คนใครที่กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ขอให้หน้าตาดีทุกคนเลยครับ ติดตามชมคลิปใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ ได้ทุกวัน แล้วเราวันนี้ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ